ครับก็สวัสดีครับมื้อนี้มาอัปเดตงานครับผม ก็ประกอบเครื่องเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากห่างหายมาโดนครับบ่ได้ ให้เบิ่งครับ นี่ครับผลงานก็ ประมาณนี้แหละครับ รอเฮ็ด ชื่อเข้าไปแล้วก็ เก็บทรงเก็บสี สี่เครื่องครับ ส่วนเครื่องที่เหลือลูกค้าสั่งไว้ก็รอจักหน่อยครับอดใจรอจักหน่อยอันนี้มาอัปเดตงานให้ลูกค้าเบิ่งครับ เลสก็เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ครับผม มีลูกค้าหลายๆคนถามอยู่ครับ ก็เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ความหนา หนึ่งจุดห้า มิลครับ บานพุงบานพับมันก็สแตนเลสครับ ชุดหัวจับมันนี่ก็เป็นเลสคือกันครับ เลสสามศูนย์สี่ซึ่งเบิดครับ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ครับ พยายามให้เน้นโทรไปแล้วครับ ถ้าสนใจก็สั่งผมผมก็ได้ครับก็ว่าก็บ่บ่มีมัดจำครับ ทุกเครื่องที่ผมส่งให้ลูกค้านี่บ่มีมัดจำจักบาทครับ คือก็เว้าง่ายๆก็ ผมพร้อมเครื่องผมพร้อมลูกค้าพร้อมผมก็ไปติดตั้งให้เลยครับ ราคาก็เป็นกันเองครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า สี่ สี่ ห้าครับ สร้างโควิดนี่นะครับ เครื่องหว่านข้าวโกวิทเจริญการช่างครับ จังไดก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้กันครับ ฮักกันไว้แพงกันไว้ดีกว่าซังกันครับผม มีอิหยังแนะนำก็แนะนำกันเข้ามาครับผมก็สิปรับปรุงให้ ลูกค้าอยากได้แบบนั้นแบบแบบนี้ก็ผมก็จะพยายามปรับปรับปรุงให้ครับ แต่ว่าจะเฮ็ดนอกเหนือจากแบบที่เฮ็ดอยู่นี่ผมก็ คือว่าไงว่าผมบ่รับเฮ็ดครับเพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าบ่เอา มันจะมีปัญหาทันทีครับ คือถ้าเฮ็ดทรงแบบนี้เครื่องตั้งแบบนี้คือผมติดตั้งให้ผมเอาไปให้ได้อยู่ครับ ลูกค้ามั่นใจว่ารับก็สั่งเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวผมก็ จะเร่งประกอบเรื่อยๆอยู่ครับเดี๋ยวนี้ก็ประกอบขึ้นเรื่อยๆครับ จะเคี่ยวให้ลูกค้าทันหว่านข้าวเลยครับหว่านข้าวหว่านน้ำครับ ครับเกาเท่านี้ก็นะครับผมผมก็สิได้เก็บสี สกรีนซื้อครับ เดี๋ยวก็จังรอเบิ่งกันต่อไปครับเวลาผมไปติดตั้งให้ลูกค้าว่าเครื่องแต่ละเครื่องนี่ สิไปตกจังหวัดใดแหน่อยู่ไสแหน่ครับ ก็รอเบิ่งครับผม ครับ สวัสดีครับผม